แต่งนั่นแต่งนี่ใส่นั่นใส่นี่ เนาะ ว่าเป็นคนสิสูนแล้วบ่ พ่อกับแม่เขาก็บ่ได้ยากบ่ได้แต่งนำเด้ คนอย่างนั้นมันเป็นตาฟัง เอาแต่ความ สะดวกของเจ้าของ บ่มองว่าผู้อื่นเขาสิยากไปยากมากเขาสินั่นสินี่ มันเกิดมาแต่งอีกอย่างเนี่ย ค่ะมื้อนี้หิว บวกกับความสูนพี่น้อง สิมากินเบิ่งแน่นี่เมนูสองอย่างนี่ ผัด อีหยังผัดเส้น <laughs> นูดเดิลกุ้ง อันนี้มักกะโรนี มื้อนี้หิวแห้งพี่น้องก็กินสองอย่างใส่กันเลยมื้อนี้ ก็กินสองอย่างใส่กันด้วย เป็นพุงข่อย เปิดมาสั่งปวดสั่งโพดค่ะ สูนให้คนมื้อนี้อีบุญแตง โอ้ยแต่มันสิมาแต่งหยังมื้อนี้ ปิดพุงกัน พุงก่อนก่อนปิดพุงไป แต่งนั่นแต่งนี่ใส่นั่นใส่นี่ เนาะ ว่าเป็นคนสิสูนแล้วบ่ พ่อกับแม่เขาก็บ่ได้ยากบ่ได้แต่งนำเด้ คนอย่างนั้นมันเป็นตาฟัง เอาแต่ความ สะดวกของเจ้าของ บ่มองว่าผู้อื่นเขาสิยากไปยากมากเขาสินั่นสินี่ มันเกิดมาแต่งอีกอย่างเนี่ย คนสั่งคนบ่ดีเด้พี่น้อง มันบ่ถูก ฮีตความธรรมเนียมพู้นแหล้วข่อยธรรมะมา ต้องว่าผู้อื่นเขาสิลำบากบ่เขายากเวียกยากงานบ่ ใส่ข่อยไปซื้อของอ่ะ ขออภัย ใส่ข่อยไปซื้อของค่ะข่อยไปยาก เขาก็แฮงขับรถบ่เป็นอยู่ แคนตาลูป ชื่นใจ แซ่บ พี่น้องก็กินยามดึกได้เนี่ย ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะ โอ้ย ตี 2แล้วพี่น้อง ก็กินข้าวตี 2 กินแล้วก็นอนได้บัดนี้ ตายตาย กินแล้วพรุ่งนี้ค่อยลดนะจ๊ะ <laughs> กินคืนนี้พรุ่งนี้ลดนะจ๊ะ <laughs> เอาล่ะพี่น้อง ข้อยอิ่มโพด มันมีแต่แป้งๆ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากติดตามสาวไทยในUAE ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ